สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับกระผมสมบัติทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมที่ดินติดถนนลาดยางเส้นหลัก บนเนื้อที่โฉนด สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา มีไฟฟ้าประปาต่อเข้ามาได้ มีเพื่อนบ้าน ในพื้นที่ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในมุมสูงโดยรอบประกอบการตัดสินใจครับ ท่านผู้ชมครับ ที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่ สิบสี่ ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบสี่ ตารางวา ด้านหน้าติดถนนลาดยางทางหลวงชนบทหมายเลข หกศูนย์หนึ่งเก้า เส้นโนนสูงโนนไทย หน้ากว้าง แปดสิบ เมตร ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลง สองร้อยหกสิบหก เมตร ที่ดินจะเป็นที่นาอยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร แปลงที่ดินจะหันหน้าไปทางทิศใต้ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านปราสาท ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่สูง น้ำไม่ท่วมอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตร มีไฟฟ้าประปาอยู่ห่างจากแปลงที่ดินไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร สามารถขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาสร้างบ้านได้ครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับขุดลอกทำเป็นโคกหนองนาได้ เปิดกิจการค้าขายได้ เก็บไว้เก็งกำไรได้นะครับ จะอยู่ห่างจากแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท หนึ่ง กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนบ้านปราสาท หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากอบต.เมืองปราสาท สาม กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนสูง ตลาดสดเทศบาลโนนสูง โรงพยาบาลโนนสูงประมาณ เก้า กิโลเมตร อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอโนนไทย ตลาดสดเทศบาลโนนไทย โรงพยาบาลโนนไทยประมาณ สิบสาม กิโลเมตร จากตัวเมืองโคราชมายังแปลงที่ดินประมาณ สามสิบสี่ กิโลเมตร และอยู่ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรครับ ท่านผู้ชมครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายยกแปลงในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในวันที่โอนคนละครึ่งครับ ท่านใดที่กำลังมองหาแปลงที่ดินมาต่อยอดความฝัน มาต่อยอดธุรกิจของท่าน หลีกหนีความวุ่นวายในสังคมเมืองมาประเทืองความสุขอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติ ที่สำคัญอยู่ตรงนี้การคมนาคมต่างๆก็ถือว่าสะดวกสบาย ยังไงฝากพิจารณาด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามขอรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ เพื่อเกิดความชัดเจนในแปลงที่ดินยิ่งขึ้น คุณภาคินจะพาชมพื้นที่จริงในพื้นราบภาคพื้นดินอีกครั้งหนึ่ง เชิญครับ
อ่าตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ที่ดินของเรานะครับจะเป็นแปลงนี้นะครับ อยู่ในเขตพื้นที่บ้านปราสาท ตำบลเมืองปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดิมทีจะเป็น ตำบลจันอัดนะครับ แปลงนี้นะครับ ได้แยกออกมาจาก ตำบลจันอัดนะครับ เปลี่ยนเป็นตำบลเมืองปราสาทนะครับ อยู่ห่างจากอบต.เมืองปราสาทมาประมาณสามกิโลเมตรนะครับ แปลงของเราจะอยู่ติดกับถนนลาดยางนะครับเป็นที่นา หน้ากว้าง ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ยาวลึกลงไปทางด้านท้ายแปลงนะครับ ตามแนวคันนาเลยนะครับยาวลึกลงไปประมาณสองร้อยหกสิบหกเมตร ที่ดินของเรานะครับจะเป็นที่นา อยู่ต่ำกว่าถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ พื้นที่บริเวณนี้จะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ นี่นะครับแนวเขตที่ดินนะครับ ด้านนี้จะเป็นทางด้าน ทิศตะวันตกนะครับยาวตามแนวคันนาตรงเข้าไปเลยนะครับประมาณสองร้อยหกสิบหกเมตร แปลงนี้นะครับเป็นที่นานะครับล็อกนี้เลยนะครับ แนวเขตที่ดินทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะไปสิ้นสุดบริเวณแนวคันนาที่มีต้นไม้ขึ้นนะครับด้านหน้าเรา จะเป็นไร่นาสวนผสมของชาวบ้านนะครับอยู่ติดกับแปลงที่ดินของเรา นี่นะครับคือถนนด้านหน้าอยู่ห่างจากแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ห่างจากโรงเรียนบ้านปราสาทมาประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร ด้านนี้จะไปทางอำเภอโนนไทยนะครับแปลงที่ดินของเราจะอยู่ห่างจากเทสโก้โลตัสโนนไทยมาประมาณ สิบสามกิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองโคราชนะครับมาประมาณสามสิบสี่กิโลเมตรนะครับ เดินทางไปยังตัว อำเภอโนนสูงนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอโนนสูงมาประมาณเก้ากิโลเมตรนะครับ จะเป็นตลาดสดนะครับของเทศบาลโนนสูงนะครับ นี่นะครับคือแปลงที่ดินของเรานะครับดูภาพมุมสูงประกอบได้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่สิบสี่ไร่หนึ่งงานยี่สิบสี่ตารางวานะครับ โฉนดใบเดียวนะครับ เจ้าของที่ดินต้องการขายในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ เป็นที่นานะครับเหมาะสำหรับมา สร้างบ้านสวนนะครับมาเปิดกิจการค้าขายด้านหน้าได้นะครับ ในภายภาคหน้าบริเวณนี้จะมีการขยายไหลทางด้วยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปามีเพื่อนบ้านนะครับฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็น บ้านเรือนของชาวบ้านนะครับมีเพื่อนบ้านพร้อมนะครับบริเวณนี้ แนวเขตที่ดินนะครับด้านหน้าเรานะครับจะเป็นแนวต้นไม้เป็นแนวคันนานะครับ แปลงที่ดินจะหันหน้ามาทางทิศใต้นะครับ ดูภาพมุมสูงประกอบได้เลยนะครับเนื่องจากแปลงนี้นะครับ จะมีแนวเขตที่ดินเป็นแนวคันนานะครับ ตามภาพถ่ายมุมสูงนะครับสามารถดูได้เลยนะครับ ห่างจาก แหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทมาเพียงหนึ่งกิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ ที่ว่าการอำเภอโนนสูงก็จะอยู่ห่างจากนี้ไปประมาณเก้ากิโลเมตร ท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์เข้ามาขอพิกัดนะครับขอดูโฉนดของที่ดินแปลงนี้ได้นะครับ แปลงนี้ถือว่าราคายังไม่แพงนะครับ เจ้าของที่ดินได้ซื้อที่ดินแปลงนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับปัจจุบันไม่ได้ทำประโยชน์นะครับ ก็ให้ชาวบ้านนะครับเช่าทำนานะครับดูแลที่ดินนะครับ นี่นะครับตรงไปอีกประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับก็จะเป็นสถานีรถไฟโนนสูงนะครับ ขายในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทแค่นั้นเองนะครับ เนื้อที่สิบสี่ไร่หนึ่งงานยี่สิบสี่ตารางวา คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ